สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีโบราณที่แบบฟังดูแล้วมันล้ำหน้าเกินยุคสมัยไปมากเลย เนื้อหาก็มาจากบทความตรวจสอบข้ออ้างเทคโนโลยีโบราณขั้นสูงนี่แหละค่ะ เราจะมาลองดู 5 ข้ออ้างเด่นๆ ที่คนพูดถึงกันบ่อยๆ แล้วเทียบกับหลักฐานจริงๆ ทางโบราณคดีดู
ครับผม
คือหลายคนจะทึ่งกับไอเดียพวกเทคโนโลยีที่หายไป หรือที่เขาเรียก OOP Arts นะคะ วัตถุที่ดูผิดยุคผิดสมัย
ใช่ครับใช่
โดยเฉพาะเวลาเจออะไรใหญ่ ๆ อย่างพีระมิดหรือมาชูปิชูที่แบบดูเหลือเชื่อจนบางทีเราอาจจะลืมไปว่าเออจริง ๆ แล้วคนสมัยก่อนเขาก็ฉลาดมากๆในแบบของเขานะคะ
ครับผม ความสามารถเขาน่าทึ่งในบริบทของยุคเขาเลย
นั่นสิคะทำไมพอเจออะไรอธิบายยากๆ คนมักจะนึกไปถึงเรื่องเหนือธรรมชาติหรือเอเลี่ยนไปเลยก็มีนะ เอาละค่ะ มาลองคลี่คลายกันดู เริ่มที่พีระมิดอียิปต์เลยนะคะ ข้อกล่าวอ้างยอดฮิตเลยคือ หินเนี่ยถูกตัดได้เป๊ะมาก เหมือนใช้เลเซอร์ จนแทบไม่เหลือร่องรอยเครื่องมือเลย แล้วก็อาจจะมีใช้คลื่นเสียง หรือพลังแม่เหล็กช่วยยกหินก้อนใหญ่ ๆ ด้วย
ครับสำหรับเรื่องพีระมิดนะครับ หลักฐานที่เรามีอยู่ตอนนี้เนี่ยหินส่วนใหญ่คือหินปูนใช่ไหมครับ พวกนี้เขาก็ใช้เครื่องมือง่าย ๆ ที่มีตอนนั้นแหละครับสิ่วทองแดง สว่านเลื่อยทองแดง
อ๋อ ทองแดงเหรอคะ
ครับ แต่ถ้าเป็นหินแกรนิตที่แข็งกว่า อันนี้ก็จะใช้วิธีทุบด้วยหินโดเลไรต์ที่แข็งมากๆ แล้วก็ใช้เทคนิคเจาะเลื่อย โดยใช้ทรายควอตซ์เป็นสารขัดถูไปด้วย
อ๋อ เหมือนใช้ทรายช่วยขัดให้คมให้เรียบ
ใช่เลยครับ เทคนิคขัดด้วยทรายนี่แหละ ที่ทำให้ผิวเรียบ รอยตัดดูเป๊ะมาก จนแทบไม่เห็นร่องรอยเครื่องมือแบบตอกๆสกัดสกัด
ไม่ใช่เลเซอร์อย่างที่คิดกัน
ไม่ใช่เลยครับ ส่วนเรื่องยกหินก้อนใหญ่ ๆ เนี่ย ก็อาศัยภูมิปัญญาล้วนๆครับ ทางลาดคันงัด เลื่อนไม้ แล้วก็แรงงานคนมหาศาลจริง ๆ อีกอย่างคือหินแกนกลางหลาย ๆ ก้อน เขาก็ไม่ได้ตัดเรียบเป๊ะทุกก้อนนะครับ ตัดหยาบๆก็มี
อืม เข้าใจแล้วค่ะ
ที่น่าทึ่งจริง ๆ คือความรู้คณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ในการออกแบบการวางตำแหน่งมากกว่าครับ
แล้วเรื่องพลังเสียงพลังแม่เหล็กยกล่ะคะ
อืม อันนั้นคือแม้ปัจจุบันเราจะพอทำได้กับของเล็กๆนะครับ แต่พลังงานที่ต้องใช้ยกหินเป็นตันๆ นี่มันมหาศาลเลย แล้วก็ไม่มีหลักฐานอะไรทางโบราณคดีสนับสนุนเลยแม้แต่น้อยครับ เป็นการตีความเกินจริงไปหน่อย
อ๋อค่ะ แสดงว่าจริง ๆ ความสุดยอดอยู่ที่การจัดการ วางแผนประยุกต์ใช้ความรู้ที่มีในยุคนั้นมากกว่า ไม่ใช่เทคโนโลยีล้ำยุคที่หายไป
ถูกต้องครับ
งั้นไปต่อกันที่อียิปต์อีกเรื่องค่ะ ที่เดนเดราภาพแกะสลักที่ดูคล้ายๆ หลอดไฟ มีไส้มีสายไฟ คนก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือนี่คือไฟฟ้าโบราณใช้ในสุสานจะได้ไม่มีควัน
อ๋อครับ ภาพเดนเดราอันนี้นักอายิกุปวิทยาส่วนใหญ่เขาตีความเป็นภาพเชิงสัญลักษณ์นะครับ คือเป็นตำนานการสร้างโลกของอียิปต์ไม่ใช่หลอดไฟจริงๆ
อ้าวเหรอคะ
ครับ ที่เห็นเหมือนหลอดไฟนั่นจริง ๆ คือเหมือนฟองอากาศ หรือครันของเทพีนัทแล้วข้างในมีงู ซึ่งก็คือเพพาซอมทัสกำเนิดจากดอกบัว ส่วนที่เหมือนฐานหลอดไฟ อันนั้นคือเสาเจดสัญลักษณ์ความมั่นคงไม่ใช่ฉนวนไฟฟ้าอะไรเลย
โหคนละเรื่องเลยนะคะ
ครับ และที่สำคัญที่สุดคือ ตลอดการขุดค้นในอียิปต์เนี่ยไม่เคยเจอหลักฐานอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้าเลย ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ สายไฟ แหล่งพลังงานไม่มีเลยครับ
แล้วเขาใช้แสงอะไรในที่มืดๆล่ะคะ
ก็ตะเกียงน้ำมันธรรมดานี่แหละครับ แล้วก็อาจจะมีแผ่นโลหะขัดเงาช่วยสะท้อนแสงบ้าง อันนี้เป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยครับ ของการเอาเทคโนโลยีปัจจุบันไปสวมทับอดีต
ค่ะ ต้องระวังเรื่องมุมมองปัจจุบันจริง ๆ ด้วยนะคะ พอพูดถึงพลังงานก็มีอีกเรื่องที่น่าสนใจคือ แบตเตอรี่แบกแดด
อ๋อครับผม
โถดินเผาโบราณ เจอในอิรัก ข้างในมีท่อทองแดง แท่งเหล็ก ปิดด้วยยางมะตอย เขาทดลองกันแล้วว่า เออถ้าเติมกรดลงไป มันผลิตไฟได้นิดหน่อยจริง
ใช่ครับ การทดลองมันแสดงว่ามันทำได้จริง ผลิตไฟอ่อนๆ ได้ประมาณ 1-4 โวลต์ แต่ว่านักโบราณคดีส่วนใหญ่ยังไม่เชื่อนะครับว่ามันถูกใช้เป็นแบตเตอรี่จริงๆ
ๆ เอ้าทำไมล่ะคะ
คือเหตุผลหลักเลย เราไม่เจอหลักฐานการใช้งานแบบนั้นเลยครับ ไม่เจอของที่ชุบด้วยไฟฟ้าจากยุคนั้น ไม่มีบันทึกอะไรเกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้ารักษาโรคเลย
แล้วเขาคิดว่ามันคืออะไรคะ
ข้อสันนิษฐานที่เป็นไปได้มากกว่า คืออาจจะเป็นแค่ภาชนะเก็บพวกม้วนคัมภีร์หรือเอกสารสำคัญมากกว่าครับ คือมันชี้ให้เห็นความต่างชัดเจนระหว่างสิ่งที่อาจจะทำได้ในทางเทคนิค กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง หรือถูกใช้จริงในประวัติศาสตร์
อืก็น่าคิดนะคะ จากของที่จับต้องได้ ลองข้ามไปดูเรื่องเล่าในคัมภีร์ที่อินเดียกันบ้าง เรื่องวิมานัส หรือรถเหาะที่บอกว่ามีในคัมภีร์ฤคเวท รามายณะ แถมยังมีคัมภีร์ไวมานิกาศาสตราที่เหมือนเป็นคู่มือสร้างยานบินโบราณเลย มีบอกเรื่องเครื่องยนต์ประหลอด โลหะพิเศษอะไรแบบนี้ด้วย
ครับ เรื่องวิมานัสเนี่ยคือต้องแยกกันนิดนึงนะครับคำว่าวิมานัสในคัมภีร์ฮินดูโบราณจริงๆ อย่างฤคเวทรามายณะเนี่ยส่วนใหญ่เขาตีความเชิงเปรียบเทียบ หรือเป็นเรื่องเล่าในตำนานมากกว่า ไม่ได้หมายถึงยานพาหนะที่บินได้จริง ๆ แบบนั้น
อ๋อ เป็นเชิงสัญลักษณ์
ครับ ส่วนคัมภีร์ไวมานิกาศาสตราที่ลงรายละเอียดเทคนิคเยอะๆนะครับ อันนั้นถูกเปิดเผยออกมาในศตวรรษที่ 20 นี้เองนะครับ แล้วนักวิชาการส่วนใหญ่ก็ลงความเห็นว่า น่าจะเป็นงานเขียนที่ทำขึ้นใหม่ในยุคหลัง ไม่ใช่คัมภีร์โบราณจริงๆ
เอ้าเหรอคะ
ครับ เนื้อหาก็มีหลายส่วนที่ไม่สอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์ หรือข้อมูลประวัติศาสตร์เท่าไหร่ และสำคัญที่สุดคือไม่มีหลักฐานทางโบราณคดี ไม่ว่าจะเป็นซาก ชิ้นส่วนภาพวาดอะไรเลย ที่จะมายืนยันว่าเคยมีเครื่องบินแบบนั้นจริงในอินเดียโบราณครับ
ไม่มีเลยเหรอคะ
ไม่มีเลยครับ
กลับมาที่สิ่งก่อสร้างกันบ้าง ค่ะ ไปที่เปรูเลย มาชูปิกจูของชาวอินคา ที่ว่ากันว่าหินแกรนิตก้อนใหญ่ๆเนี่ย ตัดและประกอบกันได้สนิทเป๊ะเหมือนเทปูนเลย บางคนก็บอกว่าเห็นรอยเหมือนเครื่องจักร หรือหินมีพลังแม่เหล็ก วางตามแนวแม่เหล็กโลกอะไรแบบนี้
ครับ ที่มาชูปิกจูนี่ฝีมือช่างหินของชาวอินคานี่คือสุดยอดจริง ๆ ครับ เทคนิคที่เขาใช้เรียกว่า Ashlar Masonry คือการค่อยๆ แกะสลักหินแต่ละก้อน ให้มันเข้ามุมเข้าเหลี่ยมกับก้อนข้างๆ ได้พอดีเป๊ะ โดยไม่ต้องใช้ปูนเลย
โห ละเอียดมาก
ใช่ครับ เครื่องมือที่ใช้ก็พื้นฐานตามยุคสมัยเลย คือหินที่แข็งกว่า ทองแดงสำริด แล้วก็ขัดถูด้วยทรายกับน้ำไปเรื่อยๆ มันเลยทำให้ผิวเรียบ รอยต่อสนิท จนแทบไม่เห็นร่องรอยเครื่องมือแบบสกัดหยาบ
ความแม่นยำนี่มาจากฝีมือความอดทนล้วนๆเลย
ๆ ใช่ครับ แล้วก็การจัดการแรงงานที่เป็นระบบมากๆ การเรียงหินแบบนี้ยังช่วยต้านแผ่นดินไหวได้ดีด้วยนะ เพราะหินมันขยับตัวได้นิดหน่อย
อ๋อ มีประโยชน์ด้วย
ครับ ส่วนเรื่องขนหินใหญ่ก็ใช้ทางลาดคานแรงงานคนเหมือนเดิมครับ เรื่องวางหินอินทิวาธนาตามแนวทิศ อันนั้นแสดงถึงความรู้ดาราศาสตร์ที่เก่งมาก ไม่ใช่เรื่องพลังแม่เหล็กในการก่อสร้าง เรื่องหล่อหินหรือใช้เครื่องจักรซับซ้อนนี่ไม่มีหลักฐานเลยครับ
ฟังดูแล้วนะคะ ทั้ง 5 เคสที่เราคุยกันมาเนี่ยคำอธิบายที่สมเหตุสมผลมีหลักฐานรองรับ มันก็อยู่ในขอบเขตความรู้ความสามารถความพยายามของคนโบราณทั้งนั้นเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
ไม่เห็นต้องไปถึงขั้นเทคโนโลยีล้ำยุคที่หายไปหรือว่ามีใครมาช่วยเลย
ใช่ครับ อาจจะพูดได้ว่าเทคโนโลยีขั้นสูงจริง ๆ ของอารยธรรมโบราณพวกนี้ คือความสามารถในการวางแผนงานใหญ่ ๆ จัดการคนเยอะ ๆ แล้วก็ความเข้าใจเรื่องเรขาคณิต ดาราศาสตร์ วิศวกรรม วัสดุศาสตร์ เท่าที่เขามีในยุคนั้น ซึ่งพอมองในบริบทนั้นแล้ว โอ้โห น่าทึ่งกว่าการมีเครื่องมือไฮเทคอีกนะครับ
จริงด้วยค่ะ
แล้วโบราณคดีก็ยังเจออะไรใหม่ ๆ ที่มายืนยันความสามารถของบรรพบุรุษเราเรื่อย ๆ ครับ
ค่ะ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า เอ๊ะ หรือแทนที่เราจะมัวไปหาเทคโนโลยีที่หายไป การหันมาทำความเข้าใจความฉลาด วิธีคิด การจัดการความสัมพันธ์กับธรรมชาติของคนสมัยก่อนเนี่ย อาจจะให้บทเรียนที่ลึกซึ้งกับเราในปัจจุบันมากกว่าด้วยก็ได้นะคะ ทั้งการเข้าใจอดีต แล้วก็การมองเห็นศักยภาพจริง ๆ ของมนุษย์เราเอง
ครับผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ